และนี่คือคลิปเบื้องหลังที่ปากไปอยู่บนฝ่ามือเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ไปถ่ายคลิปวิดีโอฉากที่หนึ่งกันก่อนค่ะทำท่าปิดปากแล้วแบมือทำแบบว่าปากไปอยู่บนมือเรา ถ่ายฉากที่สองนั่งนิ่งๆ แล้วขยับปาก เข้าแอป capcut แล้วเพิ่มโปรเจกต์ใหม่ไปเพิ่มวิดีโอฉากที่หนึ่งลงมา เมื่อเพิ่มลงมาแล้วให้เราเลื่อนไปบริเวณตอนที่เราปิดปาก แล้วกดที่คำว่าตรึง กดอันที่เราตรึงไปเปลี่ยนเป็น overlay เลือกการพื้นที่ทำงานของตรึง ให้ยาวขึ้นไปจนถึงตอนที่เราปิดปากครั้งที่สองจากนั้นกดที่ mark เลือกที่วงกลม ปรับขยับไปบริเวณแก้ม แล้วทำให้มาร์กเล็กลงปรับเสร็จแล้วกดติ๊กถูก ใช้นิ้วจิ้มที่หน้าจอแล้วลากมาปิดที่ปาก จากนั้นกดบวกเครื่องหมายเพชรถ้าหน้าเราเขยื้อนแล้วปากไม่ตรงกับที่เราปิดไว้ ให้เราเลื่อนพื้นที่การทำงานให้ตรงเลยนะคะ ขยับไปเรื่อยๆจนสุดที่เราตรึง เมื่อเสร็จแล้วให้เราเลื่อนแถบวิดีโอไปตอนที่เราแบมือ จากนั้นกด overlay ไปเพิ่มวิดีโอฉากที่ สอง ลงมาเลยค่ะ และนี่คือวิดีโอฉากที่ สอง ให้ทุกคนกดที่มาร์กเลือกที่วงกลม แล้วปรับวงกลมไปตรงบริเวณปาก แล้วกดติ๊กถูก จากนั้นเลื่อนปากของเราไปตรงบริเวณมือ ถ้าขอบปากตรงมือไม่เนียน ให้ทุกคนไปกดที่มาร์กแล้วกดลูกศรตรงนี้เบลอเพื่อความเนียน แค่นี้ก็เสร็จแล้วลองนำไปเล่นดูเด้อ